วันนี้พามาเที่ยวทะเลนะ ทะเลที่ท่าศาลานะครับ ดอกไม้สวยๆ ดอกอะไรไม่รู้แต่ว่าสีสันสวยๆ โอ้โห มืดฝนด้วย อุ้ยไม่ชายหาดเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ ไม่มานาน มีคนไปตกปลาด้วย เมื่อก่อนมันไม่ได้ชันอย่างนี้นะ นี่ทำไมมันชันจัง ดูดิ ร้านอาหารก็เยอะนะครับ นี่ในแถวป่าสนจะเป็นร้านอาหารเป็นโซฟา นั่งได้สบายมากเลย เดี๋ยววันนี้จะพาชมทะเลตลอดของท่าศาลาเลยเนี่ย นี่ อย่าไปหาดทรายแก้วด้วย นั่นก็จะเป็นเรือสินค้า เลไม่ก็เห็นเลยมันเหลือนเส้ง เดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำหน่อย นี่คือความชันครับ ชันมากเลย ปีก้นมาใหญ่ชันแบบนี้นะ อันนี้ชันจัง ลิงชันใจครับ นี่ อันนี้ผมมาตอนเช้าอยู่นะครับแต่ว่าประมาณเกือบสายแล้ว วันนี้น้ำลงเยอะ ถ้ามาตอนเย็นๆจะมีคนเยอะนะครับ ช่วงนี้ลมจะมาจากทางทิศตะวันตกนะ ก็เลยไม่มีคลื่นเลย น้ำยังเงียบ คนมาตกปลากันเยอะ เรือสินค้าก็เข้ามาใกล้ไม่ได้ คือมัน เรือมันใหญ่อะน้ำมันตื้นนี่ปูเฉฉวน นี่ ปูเฉฉวนนะครับ ปลาดาว ยังเป็นอยู่เลยไอตัวมันแข็งปลาดาว โอ้ฝั่งนู้นคนเยอะ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งของหาดทรายแก้วนะครับผม เดินขึ้นทางนี้แล้วกัน ชันมากเลย จะไปหาจุดที่วิวสวยๆหน่อย พิพิธภัณฑ์หาดทรายแก้ว ไป เข้าไป รถไปจอดนู่นเนี่ยเข้าจอดตรงนี้นะ ชื่อถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็มาถึง หาดทรายแก้วนะครับ นี่ พิพิธภัณฑ์หาดทรายแก้ว นะครับ นี่มีร้านอาหารไว้ต้อนรับนะครับ มีที่ให้นั่งสบายเลย นะครับมา นี่ครับเมื่อตะกี้เราอยู่ฝั่งนู้นนะที่เห็นเป็นแถวดำๆอยู่ นี่ไปนั่งเนาะ นั่งเลย บริเวณนะครับ ชื่ออะไรเส้นใหญ่มากเลย นี่ตอนน้ำท่วมนะครับ ตอนน้ำท่วมน้ำมันจะขึ้นสูงคลื่นก็จะแรงมากโดนคลื่นซัด ครับมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนก็ได้นะครับ หาดทรายแก้วนะครับมีพิพิธภัณฑ์นะ แต่ผมไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับถ้าจะมาเที่ยวก็แนะนำกันเข้ามาได้นะ ก็มีหาดทรายแก้วมีหาดบ่อนนมีหาดท่าสูงบน แล้วก็มีหาดเคียนดำนะครับ ของท่า เดินลงเล่นน้ำทะเลกันหน่อย มืดฝนนะครับวันนี้โอ้โหที่เกาะสมุยตกมากนะไม่เห็นเกาะเลยปกติจะมองเห็นเกาะสมุยด้วย <coughs> ลมแรงมากนะวันนี้ ลมฝั่งตกนะฝั่งออกฝั่งตะวันออกไม่มีลม ทำให้ไม่มีคลื่นตอนนี้น้ำก็กำลังลงด้วยนะ ขนอมแล้วก็สีชน ตรงนั้นก็จะเป็นของเคียนดำ แล้วก็ ของปากน้ำปลายด้วย จะมองเห็น ไม่ค่อยมีชายหาดให้น่าดูเลยนะครับ เพราะว่า ตอนน้ำท่วมใหญ่ๆก็ เนี่ยดูสภาพนะครับ โดนคลื่นซัดหมดเลย ต้องเอาหินมาใส่ ป้องกันแนวตลิ่งพังนะครับ แต่ก็ยังโอเคนะมาพักผ่อน ก็เดี๋ยวจะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปดูอีกที่หนึ่ง ครับ ตอนนี้ก็มาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะ จุดนี้จะมีชายหาดสวยนะครับ จุดนี้มีชายหาดสวยมาก วันนี้มืดฝนมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้นี่ช่วงเย็นๆนะครับ น่าเที่ยวมากเลย ร้านอาหารก็มีเยอะ ห้องพักก็มีเยอะ รีสอร์ทก็มีเยอะ ฝั่งนู้น <coughs> คือฝั่งหาดทรายแก้วนะครับ ที่เรามากันเมื่อตะกี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหาดของบ้านโคกเคียนนะ เคียนดำนะครับผม ฝั่งนี้ชายหาดจะสวยนะครับ ฝั่งนี้ชายหาดสวยมาก มี ต้นสนใหญ่ๆนะมีร่มไม้ลมพัด กลิ่นไอทะเล ในบรรยากาศมากเลย มีเพลงฟังด้วย นี่ <coughs> ชมวิวบนสะพานก็สวย ทะเลเงียบสงบนะครับเหมาะแก่การพักผ่อนนะครับผม ฝั่งโน้นจะมีวัดอยู่นะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม ของผมจะเป็นคลิปหลากหลายนะครับเที่ยวน้ำตกบ้างเที่ยววัดบ้างเที่ยวทะเลบ้างก็ทำมาหากินกรีดยางอะไรบ้างนะ ใช้ชีวิตความเป็นอยู่นะครับผม กัน